นายพีรวัฒน์ ธีระวัฒนา นายอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดงานทุเรียนและผลไม้ตำบลลำเพียกครั้งที่สาม ในงานมีการออกบูธจำหน่ายทุเรียนลำเพียก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ค้าและลูกค้าได้ติดต่อซื้อขายกันโดยตรง ได้ราคาเป็นที่น่าพอใจ รวมถึงมีการนำผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆ สินค้าโอท็อปต่างๆ รวมถึงวัตถุดิบอาหารจากธรรมชาติตามฤดูกาล อย่างหน่อไม้และแมงจีนูนด้วยการจัดงานทุเรียนและผลไม้ตำบลลำเพียกครั้งนี้ ถือเป็นการโหมโรงก่อนที่ทางอำเภอครบุรีจะจัดมหกรรมทุเรียนต้นน้ำมูลโคราชแอดครบุรีครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ซึ่งในปีนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอครบุรีและทางชมรมผู้ปลูกทุเรียนอำเภอครบุรีจะรวบรวมเอาผลผลิตทุเรียนครบุรีแท้ๆมาวางจำหน่ายในงานรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน เพื่อให้ผู้บริโภคได้มาเลือกซื้อหากันอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่าจะได้ผลผลิตทุเรียนครบุรีแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย